เคยซื้อล่างออกบนไหมลอตเตอรี่6ตัวเคยถูกหรือยัง ขอบคุณครับ ผมกล้าถามพี่เพราะอะไรผมถูกมาแล้วพี่ รางวัลใหญ่ถูกมาครั้งหนึ่ง ถูกกับทะเบียนรถพี่ผมจุดธูปขอกับหลวงพ่อและผมฝันว่าหลวงพ่อมาชี้เลขรถผมเอาเลขรถไปซื้อลอตเตอรี่ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ได้เงินไปใช้หนี้ธนาคารได้บ้านกลับคืนมาผมเป็นหนี้แบงค์ไทยพาณิชย์ไม่อายพี่2 ล้าน 2 ล้านกว่าท่านผู้ชมนะวัดตะโกสามารถนิมนต์หลวงพ่อมาได้อยู่แล้วล่ะจริงไหมล่ะแล้วมาชมนะแม่พ่อพี่ปานาเพราะฉะนั้นหลอกพี่น้องไม่ได้โกหกไม่ได้นี่เหรียญทองทิพย์แล้วก็สร้างมาอย่างละแสนเหรียญ ทองแดงอันนี้ทองแดงลมดำนะเขาเรียกทองแดงลมดำเหมือนรุ่นแรกเลยอะฮะรุ่นแรกแต่รุ่นแรกแต่ไม่ได้พี่ หมื่นหมื่นพัน ถ้าบอกเฮ้ยพี่มีเว้ยรุ่นแรกเว้ยเอาพี่เอาดูจงอางพี่ นี่
วันนี้ตรวจทุกคนให้ละเอียดยิบเลย
อนุพงษ์ตั้งมาสุขหรือไอซ์พิกุลทองครับผม
หยางเทา
ทำมาได้ 4 ปีแล้วครับ
งวดนะมีอะไร อย่างมาก
จริงๆแล้วเริ่มแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเป็น
เอาแล้วนั่นอะไรคือ
ของคติพจน์ภาพยนตร์
ลูกข้าจะแต่งงาน
คือลุงของผม
อ๋อจะแต่งงานเหรอ
แล้วทีนี้ ตอนนี้มันสถานการณ์มันไม่ไหวแล้วตัวลุงผมก็แย่ด้วย
แต่ เมื่อปีกายก็แต่งไปทีแล้วไม่ใช่เหรอ
เราก็เลยขึ้นมาทำกันเอง
แก้ตัว
แล้วทีนี้ก็ตอนนี้ก็
เงินนี่อมไว้จะได้ไม่พูดนะ
ได้เริ่มทำมา 4 ปีแล้วก็
อ๋อถ้ามีตังค์ให้อมไม่พูดอยู่แล้ว
มันก็ ถามว่าดีไหมก็
หยางเทา ช่วยเหลือหน่อยเพื่อเราต้องรีบขอ
เริ่มดีขึ้นก็อีกปีนี้แหละครับ ของเดือนนี้ก็ประมาณ 3 งานนะ ก็ มีงานนี้
โอ้ยโยโย
3 คืน ถึงวันที่ 5 แล้วก็วัน
ท่านอาหยาง
ไอ้ยาเจอทีไรสวยขึ้นทุกทีเลยนะหลานสาวของ
ที่ 11 12 ก็ไปที่นครสวรรค์
ท่านอาหยางอย่าล้อข้าเล่น
ข้า
แล้วก็อีกงานหนึ่งก็
สิ
แหมขาวจริงๆ
ที่บ้านลุงเขาหาไป
เอาละเป็นนั้นว่าเวียนเล่มนี้ข้าตรวจแล้ว ขาวดีสรุปว่าผ่านได้
อย่างวันนี้ลงจอกี่เมตร
วันนี้ลงจอ6 เมตรครับสโคป
เปิดดูครั้งแรกนึกว่าอยู่
เป็นจอรู
แหมขาวกว่าปีที่แล้ว
จอ
เหมือนจอในหนังไอจอโรงหนัง
เป็นจอโรงหนังเลยครับ
เอาละปล่อยมือข้าได้แล้ว
จอ
แต่มันยังคาใจ
ใช่ครับ เป็นมุกตะกั่วมุกด้าน
มันพิเศษยังไง
อยากจะบอกว่าแต่คนนี้ถ้ายังแก้ตัวไม่ได้ครั้งหน้าแต่งกับข้าข้าจะแก้ให้หมดตัวเลย
คือมันรับแสงดีกว่า และอย่างหนึ่งคือ แสงตัวไหนที่ว่าพวกแสงไฟพัดแสงไฟอะไรเงี้ยมันไปแล้วมันไม่กวน มันก็จะรับแค่แสงตัวที่ว่ามันยิงโดยเฉพาะ ของตัวฉายตัวนั้นครับผมปกติเรารับจ้างทำรางน้ำฝน เราทำ รางน้ำฝนอยู่ที่บ้านดั้งเดิม
ไม่ได้เกี่ยวกันเลย
ไม่ได้เกี่ยวกันเลย
แล้วคิดยังไงมาทำหนังในโลกนี้
คือเราอยากจะให้สืบทอด จากลุงเรามากกว่า
อนุรักษ์
อนุรักษ์มากกว่า
มีจอไซส์ไหนบ้าง
มีตั้งแต่6 เมตร8 เมตร12 เมตรครับ
เป็นต้นแบบเราไหม
เอาไปแบ่งกันให้ทั่วๆนานๆได้กินเหล้า
จอต้นแบบทุกวันนี้ก็ยังเก็บอยู่คือจอ3 เมตร
นายท่านทานนี้หน่อย
เริ่มมาเล่นเลย เริ่มมาหัดเริ่มมาทำแล้วก็ลองผิดลองถูก
นายท่าน
แล้วก็ทำแล้วก็ค่อยๆทยอยทำขึ้นมา
นี่คือเหล้ากลั่นชนิดพิเศษหมักนานเป็นปีช่วยบรรเทาอาการฟกช้ำได้อ่ะดื่มซะหน่อย
จนมีพ่ อเราก็เลยบอกว่า ไหนๆมึงอยากทำแล้วก็ มึงทำไปเลยลูกชาย พ่อสนับสนุน
มันดีกว่าบาดแผล
เรามีเครื่องเสียงของอะไรอะครับที่ใช้อยู่ตอนเนี้ย
ตอนนี้ใช้ของชาตรีซาวครับ
พ่อข้าเขา
ของชาตรีซาวเลย
มีกี่แท่นทั้งหมดเลย
ร่ำกลั่นเหล้านี่ตั้งแต่ก่อตั้งสำนัก
ถ้าเกิดจะให้นับก็เยอะอยู่ครับ
นับดู ปีนี้ก็ 46 ปีแล้ว
มี 1,800 ไฟนอน
ตอนเด็กๆข้าก็งง
2 ตัว
แต่พอโตเป็นผู้ใหญ่
แล้วก็ 600 2 ตัวแล้วก็ 24 24A 1 ตัว
ทั้งเห็นเขา อดทนสารพัด ต่อวิถี
1,800 โมโน 1 ตัว
ที่โลกเป็นไป
แล้วก็
โดยไม่ปริปากสักคำ
L1,200 ของโรยัล
หลายคำหลัง
1 ตัวแล้วก็ปี
ข้าถึงเข้าใจว่าเหล้าไม่ใช่แค่เยียวยาบาดแผลและรอยฟกช้ำ
แล้วก็
แต่มันช่วยชุบหัวใจพ่อ
แท่นสี channel ครับผม
แล้วตู้ลำโพงล่ะครับเราใช้กี่นิ้วกันบ้าง
ข้าอยากช่วยพ่อ แต่พ่อก็ปฏิเสธ
แนะนำหน่อย
ตอนนี้ก็ใช้อยู่ 24 นิ้วกับ 18 นิ้ว
นี่ถ้า ไม่เพราะท่านอ้างเรื่องแต่งงาน
ส่วนเสียงกลาง 15 นิ้วก็เป็นของ Accord
ข้าคงออกมาด้วยแล้ว
ของประดิษฐ์เจริญ
ที่จริงข้าคอยอธิษฐานตลอด
ครับผม ส่วน horn ก็เป็นปาก 21 นิ้ว
ให้มีผู้กล้าสักคน
ตูดของ Accord เหมือนกันของประดิษฐ์เจริญเหมือนกันครับ
มารับช่วงต่อจากพ่อ
เรามีเฉพาะโครง นั่งร้าน
ใช่ครับ คือว่าจริงๆแล้วถามว่าผมอยากสร้างเป็นโครง touch screen ไหมอยาก แต่ข้อความเสี่ยงมันก็เยอะมันก็อยู่ที่คนชอบ
กินเหล้าหอมดีนี่หว่า
ถ้าสำหรับผมโครง touch screen ถามว่าง่ายไหมง่าย
ไหนใครคือหัวหน้าของพวกเจ้าว่า
แต่ทีนี้ว่าโครง touch screen เนี่ย
ออกมาหน่อยดิ
เวลาลมมา
แล้วไว้ใจรถแกแค่ไหนเดินข้ามเขา
แรงๆกดไม่ทัน
มันอันตราย
มาหลายลูกขาหมดแล้ว
ใช่ครับอันตรายเวลาลมแรง ถ้าเกิดเป็นโครงนั่งร้าน
แสดงตัว
ลมแรงขนาดไหน เราก็ปลดเชือกออกได้เลย
ข้าเอง
แล้วก็ปล่อยเลย
ซิงหยงแห่งสำนักกู้ภัยจากเมืองใหญ่เราเพิ่งมาใหม่ต้องขออภัย
มัน จะ คือว่ามันจะปลอดภัยมากที่สุด สำหรับตัวผมนะ
เราคือความอินทรีย์ไปหาเว้ย
แต่ถ้าเกิดสำหรับคนอื่นเราก็ไม่รู้วิธีแก้ของเขาเพราะเราไม่เคยไอ้นี่
รู้ว่าซะเขาถือกระบี่มือนิ้วลูกอาคาฟ้าเจ้านายของข้าฉายาตุลาการแห่งทะเลสายไม่อายบ่าเฮ้ยคำหลังไม่ต้องวันนี้เราไปทีไปหา
แต่สำหรับตัวผมเนี่ย โครงนั่งร้าน อย่างนี้ มันดูเป็นคลาสสิก
จะไว้หน้าเจ้า
ยังไงเราก็ต้องเจอเหรอ
ครับผม ที่ประทับใจเหรอ
เฮ้ยอ้าวเฮ้ยกระชากเฉยเลยไอ้พวกเจ้าหยา
เรา ชอบคนดูมากกว่า
กระชากว่าอะไร
เราชอบคนดู คนดูเยอะๆยิ่งดี
หัวหน้า
ยิ่งเยอะๆนี่
ศักดิ์ศรีย่อมอยู่ใน
ครับ
มันตื้นตันใจ
ตัวเรา
มันตื้นตันใจ
ใครก็แย่งไปไม่ได้หรอก
แล้วก็มีเหตุการณ์หนึ่งที่จังหวัดนครสวรรค์ที่ว่าผมจะไปฉายทุกปี
โอ้ยเนี่ยศักดิ์ศรีของมันเลยเท่
ก็คือที่ วัดทุ่งไก่เถื่อน
อย่าลูกผมรู้
ที่นู่น เขาไม่มีหนังดูอย่างเรา
โดนอะไรพี่โดนอะไรพี่พี่
เขาไม่มี
ไก่โอ้พี่ทุเรศมากเลยแค่กระดูกไก่เนี่ยนะพี่เจ้าอยากตายงั้นไง
พวก โทรศัพท์อย่างเรา มันเป็นความประทับใจมาก
โอ้โดนทั่วหน้าเลยพี่
คือว่าคนมาประมาณ เกือบ30 คน
มันเดินเคี้ยวหยับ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 มาแล้วนะ
พ่อผมต้องกางเสื่อให้ดูเลย
เอาไงดีพี่เอาไงเดี๋ยวล้อมไปก่อนล้อมไปก่อนล้อม
นั่นแหละคือที่ผมประทับใจมาก
มันเหมือนกับยิ่งมีคนดูเรายิ่งแบบ
ล้อมไว้ล้อมไว้ล้อมเฉยๆเดี๋ยวนะเอาไงต่อพี่
มันดีใจอ่ะมัน
บันดาลใจ
นี่อะไรไม่ทันจริงๆ
มีกำลังใจอ่ะพี่มันมีกำลังใจแบบว่าเนี่ยอย่างเงี้ย
ไก่เรา
เราชอบคนดู เราชอบแล้วเราก็เลยชอบ เราไม่ได้เน้นพวกว่า
แค่5 นิ้ว
จะมาหาผลประโยชน์จะมาหาอะไร
ยังพริ้วขนาดนี้ เอาไงต่อ
แต่เราชอบเปิดขอให้ได้ฉายขอให้ได้เปิดเราชอบ
เดี๋ยว จะรักหน่อย หน้าแล้วกันนะโอ้โหรักจริงๆนะแม่
แล้วก็ไหนๆความประทับใจแล้ว เอาที่แบบ มันน่าเศร้าสำหรับเราในช่วงที่เราทำหนัง
น่าเศร้าทุกคนน่าเศร้ากันมา2 ปีแล้วพี่ทุกคนเหมือนกันหมด น่าเศร้าก็คือวิกฤต เศรษฐกิจ
พี่มันไล่หมาเนี่ยพี่
แล้วไหนจะโรคโควิดอีก โควิดนี่ก็ต่างคนก็ต่างที่ว่าโดนยกงานกันหมด อย่างคนอย่างผมถึงผมไม่มีงานแบบว่า เยอะมากแต่มันเสียความรู้สึก ทั้งเจ้าภาพทั้งตัวเรา หาหนังเรา เกือบ2 เดือน เราก็เตรียมเกือบ2 เดือน มันเป็นวิกฤต เหมือนฟองสบู่แตกเลยพอเหมือนฟองสบู่แตกเสร็จปุ้งทุกอย่างก็จบ
หายวับ
หายวับไปกับตา แล้วมันทำให้เราฟื้นยากถ้าสมมติเราไม่มี งานเป็นหลักเราก็ตาย แต่เราคิดว่าเรามาทำที่นี่ทุกวันนี้มันเป็นงานอดิเรกยามที่ว่าเราว่าง ครับผม
ส่วนมากเนี่ยทีมงานทั้งหมดเนี่ยเป็นคนในบ้าน
ใช่ครับไม่มีคนนอกบ้านเลย ส่วนใหญ่จะเป็นคนในบ้านหมด
คนในครอบครัวนี่แหละ
ครับผมคนในครอบครัวมีพี่มีน้องมีพ่อมีเรา พ่อก็จะคอยบอกเราพ่อก็จะคอยเตือนเราว่า
เร็ว
อย่างนี้มันไม่ใช่นะลูกอย่างนี้เองอยากทำทำไปเองอยากทำทำไป เมื่อคราวถึงที่สุดแล้ว เดี๋ยวเราก็มันจะยิ่งใหญ่ขึ้นมา ตอนนี้เรายังไม่คิดแยกหน่วยพี่ อยากให้อยู่หนึ่งหน่วยก่อน
อย่าลูก
เพราะว่าถ้าเกิดแยกหน่วยไปเสร็จปุ๊บหนึ่งเลยเราไม่มีคนต่อจากเรา คนไม่มีคนเป็นอย่างเรา อย่างพ่อเราก็อายุเยอะ อย่างน้องเรามันก็ไม่ค่อยเป็นส่วนใหญ่ได้แต่ลงแรงอย่างเดียวขึ้นจอนั่ง
ก็ เจ้านานแล้ว
แต่อย่างเรามัน ทั้งต่อตู้ ต่อพวก สวิตช์พวกอะไรหลายๆอย่าง อย่างพวกเขายังไม่เป็นกัน
ข้าเป็นคนคิดค้นขึ้นมาเอง
ก็ ฝากข้อคิดถึงคน ที่เล่นหนังกลางแปลงปัจจุบันนี้ก็ มันผ่านวิกฤตเรื่องแย่ๆมาแล้วก็ มาถึงปีนี้ ก็ถามว่ายังดีไหมยังไม่ค่อยดี แต่พวกเราหนังกลางแปลงทุกคน ก็จะอยู่กันต่อไปก็จะช่วยหนุนกันต่อไป แล้วก็ อยากจะบอกว่าฝากบอกว่า อาชีพเนี้ย เราอย่าไปคิดว่ามันจะรวย มันไม่ได้รวยหรอก มันอยู่ที่คนชอบ และใจที่รัก
ลบหลู่ผู้สูงยศกว่า ข้ พี่น้องด้วยกัน
บอกแล้วบอกแล้ว ส่วนหมู ใช้ข้าตามไล่ล่าท่าน
ใครฆ่าไปหูกับสู้เคอ
ส่วนหมูเป็นคนฆ่าสู้เคอ ส่วนไปหูตายโดยหญิงสาวจากฝั่งตะวันตก องค์ชายชิงส่งมา กระบี่นางไวมากนางชื่อทัวทัว
กลับไปบอกเจียจิงจุงว่า จินหยีเว่ยไม่มีชิงหลงละ บอกเขาเลิกต่อแย่ข้า
ได้
ไป ไป
หมามาทางนี้กระทืบซ้ำก็เลยดีไหมเนี่ย ในเมื่อท่านคือจินหยีเว่ยเราจำต้องเลิกรับใช้ท่านแล้ว คือเงินค่าจ้างนั้นข้าจะคืนให้ท่านเดี๋ยวนี้
อย่าทำร้ายพ่อข้านะ
เดี๋ยวเราคุยกันได้นะ ข้ามีลูกสาวอยู่คนเดียวเท่านั้น ขอร้องท่านได้โปรดปล่อยนางเถอะ
ท่านต้องไปที่ตะวันออก เปิดชื่อข้าไปพักๆในที่ที่ไป เพื่อให้คนไขว้เขวจนตามหาข้าไม่ถูก3 วันจากนี้ที่หมู่บ้านฝ้ายท่านจะมีทางเลือกเพียง2 ทาง 1ได้ตัวนางคืน2ได้ศพนางไป
เสียหัว เสียหัว เสียหัว